เมื่อตกลงรับพนักงานใหม่เข้ามา ต้องจัดทำสัญญาจ้าง แจ้งหน้าที่ความรับผิดชอบ ประกาศนโยบายพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ให้พนักงานรับทราบและยินยอม จัดทำแฟ้มทะเบียนพนักงาน จัดเก็บข้อมูลการสมัครงาน 2. ประชาสัมพันธ์พนักงานใหม่ให้พนักงานในบริษัทและต้นสังกัดทราบ ประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าผ่านสื่อต่างๆที่องค์กรมี ต้อนรับพนักงานใหม่วันแรกที่มาเริ่มงาน 3. เก็บข้อมูลเพื่อการจ่ายเงินเดือนและค่าแรง เลขที่บัญชีเพื่อโอนเงินเดือน กรณีใช้เครื่องบันทึกเวลาจัดเก็บ เช่นลายนิ้วมือหรือใบหน้าเป็นต้น พร้อมส่งมอบบัตรพนักงาน 4. ปฐมนิเทศพนักงาน แนะนำความเป็นมาขององค์กร สินค้าบริษัท กฎระเบียบ สวัสดิการต่างๆ สิทธิต่างๆ เช่นการลา การเบิกต่างๆ 5. แจ้งพนักงานใหม่กับหน่วยงานราชการ และสถาบันการเงิน แจ้งประกันสังคม กองทุนทดแทน แจ้งแบบรายงานสภาพการจ้างงาน และสภาพการทำงานของบริษัทคร11 กองทุนสำรองเลี้ยงชีพกรณีถ้าบริษัทมี 6. การประเมินผ่านทดลองงาน 7. กรณีพนักงานใหม่ทำให้บริษัทมีจำนวนพนักงานครบ 50 คนขึ้นไป ต้องดำเนินการจัดเลือกตั้งคณะกรรมการสวัสดิการในสถานประกอบการอย่างน้อย 5 คน ส่งให้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานพื้นที่ 8. กรณีพนักงานครบ 100 คน บริษัทต้องดำเนินการยื่นสท1และสท4ต่อกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน และต้องจัดอบรมให้พนักงานอย่างน้อย 50% ของจำนวนพนักงานทั้งหมด 9. กรณีพนักงานครบ 100 คนขึ้นไป ต้องดำเนินการจ้างงานผู้พิการในอัตราส่วน 100 ต่อ 1 คน 10. จัดหาสวัสดิการตามอัตราพนักงานที่กระทรวงแรงงานกำหนดค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับทุกเรื่องที่เกี่ยวกับการจัดการพนักงานที่เจ้าของกิจการต้องรู้ น้องบีพัฒจัดให้